เอาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง,อง,อบอง,องอเบอร์สุขสุขคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองเบาแรงฮะกินทีเล้าทุกคนมืัอนี้กะสิไปบ้านบ่าวไก่ได้เหมือน,นี่ทุกคนเลยไปกับบ่าวบอลไปลินน้ำเพลินน้ำมาอน,นีิโอ้โหเป็นยังไงือบ่คอยเห็นเพคนออกมาหนะ้าบนมันทับครอเพมืนว่าจักเพลวัลได้ยินข่าวว่าโซนมันเพินไลยนะทุกคนเลยไปกับบ่าวบอลได้บ่าวบอลน,น้ำทางได้มาอนีิเอาผมหัวทางดีเออได้ทานไเพอดนทางก็จะเดิ<ใ>นทางไปได้ทุกคนเี้ขี่รถจักรคนละคันเหมือนีก็ได้ กระป็นยังได้บุห็นเพิ่นออกมาช่วงนี้เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปหาอยากกินต้มไกไม่เป็นเฒ่าเพิ่นเออไก่เพิ่นหลาย<ด>นะไก่เพิ่นหลายได้เออคันแนวนําม<น>ันก็คันบ่มีแนวกินก็สิประมาณนั้นแหละมื้อ้อนีะเดี๋ยวไปเบิ่งนํากันพุ่นแหละนะเดี๋ยวพอไปเดี๋ยวเดินทางไปตอนนี้มันก็นใกล้สิค่ําแล้วทุกคน คนนะท้าถานรบ่อไก่ดีมีทาัาท้ายใหญ่มีหน,านนะ้านะทนาท้ย่ากินสุดเลยนะนะตอนนี้ก็คือว่านาสีฮอดเที่ยงบ่ไก่เลยนะมึงคือคือซีเมนนะบ่อบอบอลมามาแต่บ่อหัวหัวัดบ่อไก่เป็นไปทางไหนยังหัวห็นไผนะหววัดเที่ยงแต่ด้กันแ้ ไปนะไปไหนไปทางน้าาขัดผิดแล้ว,ว,ลวโอ้ขาทางผิดนะบอลนมาขาทางผิดนะขนัมาฮนะแน่าจะเป็นเชียงแล้วนะผู้ทุกคนเลยเดี๋ยวกลับไปใหม่นะขาทางใหม่โอ้ oh. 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 อ๋อนี่แม่นบ่าปะเนี่ยคือซีแมนนะคือซีแมนเขากจนี่คขัาพิถทางหมดเลยว่บเรือเลือว่าซอนเดียวก,ก,ก,กันเห็นเป็นสองหลังฮะเออโอ้เขาพิท่านีานาคับแมนเจ้าของเขาอยู่ใน่บได้ด้วยเป็นง<า>ไกลกับปูยูครับบไกลับปูยูอ้าวลงทึนมาหา โตแล้วโตแล้วพูดว่าอยู่หนาวอ่ะอะไรแบบมาหาบุหินเตอนลกไปัเ้าเน่ยนะเจ้าอยู่แต่เช้านี่เจ้าน่ะอยู่จะคนอยู่นี่นะแม่อเมื่อเมื่อมือกไกลนะพูนเป็นออกไปได้เช้าคุณเป็นบ่โอ้ได้เซนสาวันนี้มันเราลงมนงขึ้นผู้เออขึ้นผู้เขาเขาได้เซนสามวันนี้หลงกันนี้เลย เออเหนแล้วก <Si ็เห็นได้วพามาหอดะทาแล้วเนาะทาอยู่นี่แหละทาอยู no> ่นี่แหละทาบึงก้อนอ่ะทาเบิ่งน้ำกันนะทุกคนเลยมาหอดแต่โบเฮนโต้คนหาโต้หนาได้คนดังคนดังขอได้เคนมาแล้วยได้ขอได้คนมาสวัสดีมาแป่คนไหนมาแต่บ้านเออชาวบ้านเนาะ มันนังทายเตอร์ไปเลมพัดลมเท่เลยนะย่เบนอกไปมือนคือว่าเอี่เากนติดเียดนมันคนมันบแต่ว่าคนไปคนมาก็ไม่ตกนเลยนี่โอ้ไวไวะดีไปฮะบ้านเอาคนแถวบั่นอือเป็นใคนจับจับไลยละลาเนา อ่นี <medim> ่คว <đây> ่ามีคนอันอัปเดตอืมอืมคนเข้าไปเนาะแ่คือหมาเขาดะได้ยบ่เลาะๆแบบประเภทได้แหละนกบ่หรือหนูพกบางเออแล้วก็นกโตยังช่วงนี้ได้อยู่ะอืมันกินเพราะว่าือนวันมันบ่ลเด้อถ้าช่วงนันหลายวันที่แล้วนี่ลมื้อนี้ทั้งลบทั้งหนาวอืถ้าบ่บ่มีบนกล้ามค่อยมาบีนี่เห็นนั่น จนอ่อยอะนะยังยัง <lonely> มีอ้อยอยู่แต่เพื่อจะไปขาไปบนไใ่ชนลอยนะเดี๋ยวห้องเนาะอวนู้ดคาโก็ฮูยุทธ์เนาะโอ้เล่นหนู่มแล้วจุดเออจุดจี้จิงยุดสายมันมีแจ็คสังโอ้ลุงไล่ได้ในชนลอยใช่ฮะนั่ะอ่ะมึงกูพักยังไ่เฮอดมึงไปไหนี่เฮ็อนนี่ต้องนะคือว่าเมี้กถ้าคำคำจังหน่อยนะถ้าทีมงานผมมาจะรอมึงโนนะเดี๋ยวยินข่าววอวนู้ในขางเคียงก็มีนะทุกคนในก็ถามมึงนะถ้า ปูสิท้ารอนะรอบึงนูผลไม้มีนูเวาน้าวพมาดินมาเนี่ยมาดินน้ำเบาไก่นะมาอยู่อันมีเบไปหน้ามันมันต้องมาหน้าองเมื่อไรได้เดินูปจะได้เบาไก่ <c oughs> มาอยู่นี่ได้จักปีแลนะ้วมาอยู่บ้านนีอยู่นะี้อาสามสามปีอนะสามปี แต่ว่าเอาเมียฮอยู่บ้านเลยฮะหลายปีแล้วหลายปีแล้วแต่ว่าเม่ค่อยเดิ่มาอยู่ซื้อบ้านนี่ซื้อนะได้ซื้อบ้านนี่บ้านหอยเดือบ้านหอยเดือยหรือว่าคือซื้อคือซื้อแบบอื้อไล่แล้วอื้อไล่ชุดๆในในในสายห่องสายหัวนี่เป็นบ่เป็นนี่ฮะหอยเดือยหอยเดือยหน่อยโอ้ซื้อซื้อบ้านหอยเดือยก็เป็นหอยเดือยน้อยได้หอยเดือยหน้อยอือ แล้วอืนอะไรเงี้ยมันจะอยู่บิเวณเป็นสายสายยาวนะยาวนไปจนกุลอดทามเรืเขามาคือว่าฝนฝนต้นนี้คือมาเต็มอยู่ในรถเลยอสะบันนี่ฮขันนนั้นอะไรเลยตาสว่วงยามฝนเปจามามาอยู่ในเตียงกันเลยเออกาชาวบานเ่อนี่เวลาเขาไ่าดยวมาปะนึมาปะในเทียงเกัน ขันสั้นแล้วพ่นโต้ี่สิได้เล่นขาม้าเมืนกันนี่อนต่พนต้พนตีด้านหน้เขาม้าหนือหเออเอาเป็นกระสอบเป็นบ่ะอยบเคยพ่อจักถือเาเลยแต่บ่เคย่อลายตะนะอมานทางดำนะทางดำทีนี่ว่ากับเต็มได้นะอะทำนนี้ดันเล่ัหเออคอนี้ส้องคอ่่อยกับว่าล้าเลยเลยองคอ เออแบบว่อนมันกำลังมากนะโอ้โหโอ้มากกับเพลงแดนมันมากกับเดนมาแล้วเนาะคักแดนอืมแตนพี้แกถือว่านี่นี่นะนี่นี่โจทยนี่เนาะสมสมควรแล้วไปพาเพื่อนอะไก็มีแต่อยคนคุดได้คุดเอาก็ได้ขุดเอาถ้าเกิดว่าแบบทำมันมีแบบมีเงินอย่างบางคนเขาก็อด้น่าจะเป็นเป็นเดือนซิฟเนาะขมักคุดเนาะ เดินซิบขมาคนอื่นเนี่ยมีคนมั่นหนึ่งยังไงอะไรคนมั่นหนึางดำวันนะโอ้ลายสมควรเนาะหวอนเนาะนอ่ะเจไดญกรบพื่อนะาเบิงมึงนีวัาสิบจิอะไรบัตทาช่วงมันหนาฝนมาหนายังเหนือลังแล้วนี่ฮะเต็นอยู่แล้วลูกชส้ลูกชายเขาด้เออมันมานังนี่นี่นางทิ้งไฟเลยเอ อันใดอยก็เพยรนางเนี่เป็นของเออนางพิงไพสือนางไพสือไม่ได้เปนของเลยอ๋อสมควรเลือสิที้อันเคยถ่ายลงตอนน่ะตอนตะยนแย่ดีว่ะอืนมีเหรออืมบอลนั่นแหละเลยะบอลเนี้ออยู่นี่บอลนั่นแหละเป็นพ่ันย้ำเสียงกันอะไร้างนีใจก่อยเจ็บเอาแถวนี้แถวเดิมนี่นะอันมันเลือนอะไรเออยือดเนไข่วะเออ ท่นโมเมไข่บรือหมอหูคลองแสบได้เลยฮะต้องเบิ่งว่ามีไข่หรือบมออ๋อน่ะคือว่าเขานั่งทามเบาไก่แบบอึนไรบดไห้เนี่ยผมว่าโอ้สมคว坤มาปีนี้เขาต้องได้มากเลยปีนี้นะถ้าคนตรงนี้ส่วนบาบอลได้มามา,ามนเนี้ยโ <laughs> อ้ว่าอึนไรอยู่พี่ตรงมาได้มาใน,นี้ปีนี้เลยเอาให้มันเบิดเอะไรมืดมาเนี่ยวันไหนมาบอลกัน <c oughs> <c oughs> มาหอดเป็นยังไงแล้วบะแล้วล่ะยอด ต่อยังเป็นมั้งต้องมาลองบ้างแค่นึงแต่ว่าอันนั้นอยู่โอเคอยู่นะแต่ว่าชัวร์นะมือของบุรายมีจุดสี่สุภาก็ไม่ได้มึงต้องยิงระวังนเนาะบม่ได้ไปบม่ได้คำพิดหันเลยน๋อเหรออันนั้นมาจากฮันดังเอาเตาไฟที่นี่ถักถามหมาก่นั่นเองเป็นมาเข็นมาอยู่นี่นะจะปีดจะปีนะไอ้ฮักกัสซีขึ้นไปกินข้าวเลยคนนี้ พาปั่นของปั่นเข่าของเข็ง,ง,ง,งนะทุกคนอดีตได้ไปเนี้ยงมอเมลไม่นใชน่ไหนอดีตมีคนพาไปบหรือว่าเาราไก่อะพาไปหล่อป,ปลานะทุกคนไปเดี๋ยวคืนไปปันน่นเข่าดันกันก่อนนะทุกคนนะแต่เสด้หล่อปลาล่อดงอมาเบิ่งอาหารแรกเขานะทุกคนนะนยังงั้นเหนร่เราไก่ยังงั้นอะไรลาบบอกเออโอ้ฝนเด็ก หลับงัวได้แถบมาสู่กินอ๋อเห็นไหมขวานวอร์ดลื่นไดนเหรขวามันซุกปะอือืมนี่ลูกเด็กเด้งเด้งเลยโอ้ขาดว่นอะไรขึ้นนังเข้มวันนี้กันขับไปตอนไหนกันยังไดกินนังเข้มไลยมาหนีกับโอ้แห้งหลายเป็นตัขาดได้เลยนั่นตลอดว่าบางที่ไปกับบว่อนนะแห้งกับเด็กได้ จำแจ๋วกันมี่จำแจ๋วต้องกันใหม่ <c oughs> เออไปกับพันเนี่กับบางที่เออแต่ไล่เดือยอยู่อือ,อเราต้องรอบขอบไปเนเี่ยแหละไปกับพันเนี<า>ย่ยแ่กูได้จำแจ๋วอ้าวันลืมลืมแจ๋วเขาบ่มี่เจ้าเต็กเกาจีนะ <c oughs> เกา <c oughs> จีอเอามาใส่อีกกนะพอได้ยำพอได้เคี่ยวนะโอ้นั่นคือข้าข้าอะไรเดี๋ยวจีนังเข้มเลยกับสีสิกรัว <ส><พ>น่าอับนะทุกคนนะก่อนนึ่งกินแล้วจ้ะอ๋อมีเด็กน้อยหลายคนอยู่นะครับอันคืบุกินดิปนะแต่ว่าแต่ว่าส่วนเขากขาบอกว่านี่โบเรือนะกินซ้างกับโบเรือกินเสื้อกับโบย่างครับมาได้มาได้ทุกคนเลยมากินขาหมูกันก่อนอ๋อ ท่านทำมาเนี่เขาเขาไพ่ใหม่ได้อันนี้อะไรขเขาแต่เศร้าอี่้งนั้นเนรอ่ันได้ม,มากกัะตท่านท่นผมมาไ่ใหม่ครับเสแซบเสแปรขวานยูเ่เงอนอีกินีน่วแบบไพ่ใหม่หน,นะบ้านเนี่ยเลลองกินเบอร์บ้านเนี่ยนะินมงโอ้แซแบอยู่เปลี่ยนรสชาติ มีใจเยโบยจัะเบียงมามันหอมหอมหอมอีกแบบหนึ่งเลยหอมมินมินห่อนึ่งเกาวดืึมมันรึมใส่น่ำกับบรรยากใจหน้ำใ่น้อยมาหนึ่งจ้นสองมาแถาจุดจมนี่ได้ ขอกินข้าวก่อนนะทุกคนนะกินข้าวแล้วกระซิบเนี่ยไปหล่ะขอกินข้าวก่อนเอานะวันนี้เราจะกินข้าวกินน้ำแล้วนะทุกคนนะเ้าวกระซิบพักผ่อนลับนอนนะทุกคนในวันนี้เริ่มเปลี่ยนแผนนะทุกคนบุ๊บไปตามแผนที่วางไว้นะทุกคนกินข้าวอิ่มนั่งทองตึ้งนางตากระยอนนะทุกคนอ่ะเจ้าหน้ากที่พักผ่อนลับนอนนะพอกันในมืออื่นเศร้าทุกคนเลยมาสุดไปดัดเศร้านะวันนี้ก็คือวันกระซิบผักผ่อนลับนอนก่อนทุกคนอะไร ตอนนี้ก็คือว่าตอนเ้าๆ์เลยกาวเขามันรัดเสาร์นะทุกคนมดยเฉพอไก่บ่แต่ว่ามองบอลก,กันไปอีกทางหนึ่งเอาไก่กันไปคัหนหอกยืนยืนฟังเสียงไก่ป่าคันนล้ทุกคนยังบ่นยินเสียงไก่ป่าโอ้ยทุกคนเลยต่อไก่กี่นี่โตอินพิซซามเสียงคอยเห็นเขามาทุกคนเลยโอ้ยอะไร ซับบแตกสองสมบาทสองบาทแล้วบาท,ที่สามแตกแตกก่อนจัง,งแตก่มกันก็โอ้โหหดันสิายตัวบุ่ใหนึงโอ้ยสิยไลเด้โอ้ยอเข้ามาทางขานคนนี่โอ้ยเริ่มเสียซูน์เลยมาบอลนอไปนะ มันคือนเป็นอันปจอดให้ศบนกมันหักเหมือนมันคือไรเสียโซนทุกคนี้ยโอยพลาดโอกาสเลยใกล้ๆนี่เยดูใกล้ๆนะนี่มันอยู่ในปองนี่นะทุกคนใกล้ๆหนึ่งโอ้ยนี่ยิงพอดีสามบาทพอดีโอ้ยพลาดเลย อะนะทุกคนตอนนี้ก็คือว่าเขาึ้นมาจากป่าเลยนะออกมาแต่แต่ดงนะตัวนี้มันนั่งอยู่ในเทียงเบาไกลแล้เบาไกลเขามาบานโนะบได้ย,ยังพอแต่เห็นแต่ยิ่งกับโบได้นบหลวงยนะิ่งตัตงสองบาทนาทีสามหลันหลันบ่พร้อมกันอวยนั่งก,กับโท่านเห็นมันก็ได้แลนไปสิเราจะจ่อยนะกูคนี่มันสองโตก็ไ,ได้ห็นมันกัดกันทีแรลงเขา จออ่อเข้าไปแล้วเปิดนด้ไม่ซ้ำเปิดเสียงไก่ต่อไก่แม่นะนั่นน่ะว่อั่นเปิดเสียงไก่ต่อแล้วมันเข่ามาเข่ามาเข่ามาไกลๆเสียดายแ่งใ,ใ,ในชีวิตเนาะครั้งแรกในชีวิตพอเห็นแต่ว่บบามันบมนะแตกเลยยิ่งมันบมหลวงสองบาทเสียดายอ่ะฉัไดะกระถางเขาละถา้าเบาไก่มากพอไดวมาสิอาจารย์ได้ต่อเบาไก่ยัยงคือเมื่อคือไปยิ่งเอามากเนี่ย ไปในป่ามึงได้เน่นเออเไป็นหลอกสาวนี่ฮดับบดพ่อตอนตอนขึ้นมายากมากบุพอนับตอ,อ,อ,อนแรกตอนนี้ได้าไมาตัวหน<ๆ>ึงมออมานัเลยไปหลอกใครเออเออไริมไปได้อืมตกร้ายอยู่เลยรายบอ ใครนี่ยคนพื้นที่มันบกครบเออข้านีคน่คนคนนอกพื้นที่ขึ้นมาแบบยุ่มยำยุ่มยำเนาะโ,โอ้ยสงลายอยู่ยจนกลับมาเลยกลับมาเลยบวกไอ้นะฮะโอ้โต้องต้องเด้อ่าโอ้โหข้าวกล้องรวมโดยช่วยกัน ดเดคแนนเลยดเดเคนพืนพ้นที่บุคบเน <laughs> าะาแนเได้เนีย่ยตัวมันบุคบครับม่ตันได้ไดงพอแล้วพ้อแล้ว เออบบกัดเนาะคนเป็นทีมีไหมคนเป็นทีบ่ะนะแต่คอยนะบลอคอยนะกันนะนะตอนนี้ก็คือว่าต้มเป็นเรียบร้อยนะทุกคน <c oughs> พร้อมกินนะทุกคนนะแต่ว่าข้าวยังทาแก้วนะกำลังทำแก้วอยู่นะ <c oughs> นีะน่แหละจ <c oughs> ะได้เอาแก่ตับเนาะมามทุกคนมากินข้าวนี่ก็ตม้มต้มเป็ด ต้มน้ำไม้น้ำไม้กับน,น้ำไม้ทงเลยเจียว้องเจียวตับบ่ะอือคือว่ารอบเศร้านี่คือว่าเปลี่ยนบอลกินได้มาเคเืียน์ครับกินอยู่หลุมเนาะกินแบบมื่เดือดอยูอ่พื้นดิ้นมาอนี้คือว่าขึน้นกินทั้งเทียงได้เหมือนี้ม,นมามากินขน้าวนำกันทุกคนกินข้าวยำซอยๆนะโบราณยำสาดอกมันกับสิเท,ทียงนี่แหละข้าว้ากับข้าวเทียงรวมกันเลยนะข้าว้าขกับเทียงรวมกัน มามาทุกคนมากินข้าวเจ้ามูเช้านี่ไปรับเช้าแล้วยิงสัตว์ใหญ่เด้อทุกคนจะต้องกินต้มเป็ดนะกลับมานะยิงมันบ่ได้ทุกคนเลยเปนโบหลวงเพิ่นโบหลวงนะเดี๋ยวจุดกำนังกันทุกคนแล้วยิงเหยียบจะต้องกินเป็ดแล้วยิงเห็นจะต้กินเป็ดนะคือว่าหายงาได้แบบนี้แล้วยิงเห็นจะต้กินเป็ดคือว่าหายงาเพราะว่าบ่ไกลเพิ่นมานก็มันไข่กวอน ได้ยิ่งแต่ได้จำเจียวแช่น้ำกันทุกคนมาวากินข้าวน้ำกันนะทุกคนเมือนกันเขื่อบะเขากินข้าวอีนเลยนะทุกคนนะกาแซ่บร้ายมานี่กินตูมเป็ดนะทุกคนสำหรับเศรษสำหรับคลิปนี้กะซีดปิดในภูเขาวเลยนะทุกคนหมวงกระอิมนะแต่ใไปกับบาบอนนะทุกคนนะ กินอยู่คนเดียว่านอินกันอย่อยาฮักกะทีโยคิดภายในสักก่อนทุกคนในการฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะทุกคนในการพอก็ได้คลิปหนานะบ๊ายบาย